ผมนายรัตนศักดิ์ สนิคารจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงแนวคิดที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชีวิตประจำวัน ทั้งในกิจกรรมส่วนตัวแล้วก็ในชุมชน ผมมีแนวคิดที่ว่าอยากให้ในแต่ละชุมชนเนี่ยมีจุดให้บริการยืมรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า เนื่องด้วยว่าการเดินทางเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากในชีวิตของเรา ซึ่งการเดินทางในระยะสั้นอาจจะเป็นการเดินทางในชุมชน การเดินทางไปตลาด การเดินทางไปโรงเรียน ถ้าหากว่าเราใช้รถจักรยานยนต์ที่ที่ใช้น้ำมันเนี่ย เป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่าเอาซะเลยเมื่อเทียบกับปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมา ซึ่งถามว่าถ้าเปลี่ยนไปใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากกว่าเพราะว่าเป็นการใช้พลังงานที่มาจากพลังงานสะอาด แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า อาจจะยังไม่เห็นภาพจะเปรียบเทียบว่าการใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันดีกว่ารถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันยังไง โดยในประเทศไทยเนี่ยมีรถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันมากกว่า ยี่สิบ ล้านคัน
ซึ่งการเดินทาง หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทั้งหมด ห้าสิบ กรัม และถ้าหากว่าเราขับรถทั้งหมดพร้อมกัน ยี่สิบ ล้านคันใน หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านกรัม ซึ่งมากพอที่จะเพิ่มภาวะเรือนกระจก และทำให้อุณหภูมิของโลกเฉลี่ยสูงขึ้น เป็นเหตุที่ทำให้เร่งการละลายของน้ำแข็งขั้วโลก และยังเพิ่มโอกาสให้เกิดไฟป่ามากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสัตว์ป่าต้องอพยพ หรือมีจำนวนลดลง ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ถ้าหากจะให้ต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จะต้องมีต้นไม้มากถึง หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ต้นต่อการเดินทาง หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งผลกระทบจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าทุกชุมชนมีจุดให้บริการยืมรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ปราศจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ทำให้ไม่มีการปล่อยของเสียมลภาวะสู่ชั้นบรรยากาศ ชุมชนสามารถเริ่มต้นจากการเข้าใจถึงความสะดวกสบายและความรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ การเลือกที่ตั้งจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องอยู่ในทำเลที่เอื้อต่อการดำเนินทางต่อ ไม่ว่าจะเป็นตลาด โรงเรียน บขส หรือบริเวณหมู่บ้าน การใช้บริการเช่ารถต้องใช้บริการผ่านเว็บไซต์เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ในช่วงแรกอาจจะเปิดให้ใช้บริการฟรีเพื่อให้ผู้คนสนใจและทดลองใช้ ต่อมาอาจจะจับมือกับร้านค้าเพื่อทำบัตรสมาชิกและให้ส่วนลดแก่ผู้ที่มาใช้บริการ ทำข้อตกลงให้ผู้ใช้บริการจอดรถตามป้าย หากฝ่าฝืนอาจมีการปรับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับชุมชนในแต่ละพื้นที่ได้ครับ สุดท้ายนี้หากแนวคิดนี้เป็นไปได้ ผมเชื่อว่าโลกและสรรพสิ่งจะได้รับการถนอม รักษาสมดุล และดำรงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณที่รับชมครับ